แข่งวัดกันแถวเป็นแถวเลยทีนี้ เลขที่ 40 ครับ 40 40 อยู่ไหมครับ 40
ถือว่าเป็นงานที่ดีมากนะครับ เพราะว่า Open House แบบนี้นะครับ นานๆบริษัทจะจัดสักครั้งหนึ่งวันนี้เหมือนกับ FairDee เขาเปิดบ้านต้อนรับสมาชิกใหม่เข้ามาร่วมธุรกิจ แล้วก็เดินหน้าไปข้างหน้าด้วยกันครับผม
ก็มีโอกาสเข้ามาร่วมงานกับ FairDee เป็นเวลา 1 ปีกับ 4 เดือนนะคะ สิ่งที่ได้จากการมาร่วมงานกับ FairDee ก็คือเรามีรายได้นะคะ รายได้จากการขาย รายได้จากการบริหาร แล้วก็รายได้จากค่าแนะนำนะคะ และวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะ เข้ามาร่วมงาน Open House ของ FairDee นะคะ ส่วนใครนะคะที่กำลังมองหาโอกาสรายได้เสริมนะคะ ก็แนะนำให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ FairDee นะคะ
พี่ได้รับความรู้จากโบรกเกอร์ FairDee ในหลาย ๆ เรื่องอะค่ะ อย่างเช่นรายได้อะค่ะจากโบรกเกอร์ของ FairDee อะค่ะไม่ได้มีรายได้ช่องทางเดียวจากการขายประกันนะคะ ถ้าเรามีการขยายตลาดแล้วก็ขยายลูกทีมอะค่ะ เราก็จะมีค่าบริหารกับค่าแนะนำด้วยอะค่ะ แล้วก็รายได้ตอนนี้ก็คือมากกว่างานประจำถึง 3 เท่าอะค่ะ
เปิดใจ1 ปี สร้างชีวิตดีตลอดไป เย้